สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำนะครับวันที่7นะครับมีนาคม 2568 นะครับเมื่อวานนี้ผมให้6กับ3นะครับพี่ก็ถือว่ามาอยู่เนาะ6กับ3นะครับฮานอยพิเศษ0 3 4 2 6รอบแรกของเรา3 4ไม่มีใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่3 4นะครับมาสายรูดเนาะ ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่6 2 6นะครับเนาะก็ ไม่มาตัวเจาะเลยนะครับพี่มาเลขวิ่งกับเลขรูดเนาะรอบแรกของเรานะครับ ส่วนฮานอยปกติ17727นะครับรอบนี้ก็ไม่มีเหมือนกันเนาะหลุดไปนะครับ VIP นะครับ431กับ24 31 31ไม่มีนะครับใครรูดที่3เข้าไปที่31นะครับผมเมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสายจับวินไม่มานะครับเมื่อวาน เนาะ สายจับวินไม่มานะครับมาแค่สายรูดกับเลขวิ่งนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับฝากพี่ๆ ทุกท่านนะครับคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับ มีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้ให้ไปที่เลข0เลข6เลข3เลข4เลข9นะครับ เลข3เลข9ปิดท้ายด้วย นะครับปิดท้ายด้วยเลข1นะครับพี่ๆเนาะ สายวิ่งนะครับวันนี้ ผมให้วิ่งไปที่เลข6นะครับ รูดที่3นะครับพี่ๆเนาะวันนี้เนาะ6ก็จะมี60 61 64 69 30 31 34 39นะครับ3ตัว3 6 0 6 3 1นะครับ 6 กับ 3 เนาะเลขตารางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆมัดรวม3นอยเนาะก็ขอให้แนวทางนะครับที่นะครับให้ในวันนี้เนาะขอให้พี่ๆ โชคดีนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ